ครับสวัสดีครับกิตติครับโอ้โหท่านผู้ชมมาอีกแล้วบ้านของพี่สำรวยค้าไม้เสร็จ 99% ตอนนี้มีช่างลงสีอยู่นิดหนึ่ง ลงสีนิดหนึ่งผมมาดูนะบ้านทรงโมเดิร์นนะ เสร็จแล้วฝีมือการทำแบบนี้เลยเนียบ บอกเส้นทางนิดหนึ่งวิ่งมาจากสุพรรณเลยมาถึงสี่แยกเนี่ยโคกโพเท่า เลยมานิดหนึ่งเลยสี่แยกโคกโพเท่ามานิดหนึ่งก็จะเจอโครงการพี่สำรวยค้าไม้นะโอ้โหฝีมือจัดจ้านเลยไปดูด้านในดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชมดูฝีมือของพี่ สำรวยค้าไม้ซะก่อนโอ้โห สูง80 เซน บันได3ขั้น กว้างประมาณเมตร 50หรือว่าเมตร30อยู่ตรงนี้ครับบันไดนะ แล้วก็เสาหน้า6สุดยอด ไม่มีตำหนิ มาดู โครงการในบ้านแถวสุพรรณเนี่ย เขาไม่โก่งหน้าไม้ไม้ด้นเดียว ยาวเลย7 เมตร คานหรือเสน่ะฝั่งนู้นก็7 เมตรนะ คาน7 เมตร28เต็ม เต็มนะท่านผู้ชมนะ มาดู ฝั่งข้างหลังข้างแล้วมาดูข้างหลังบ้านก่อน พื้นที่ในการเดินนะแคบ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน วันก่อนมีคนจังหวัดตราดถ่ายไป 60% โทรมาแล้ว หวังว่าวันนี้คงดูอยู่นะ โมเดิร์นโอ้โหเล่นกระจกหมดเลย ประตูหน้าต่างเล่นกระจกหมดเลยมาดูฝาบ้านนะ อ้าวดูเสาไม่มีตำหนิอ้าวดูขวาบ้าน ทรงโมเดิร์น โอ้โห แบบก็เรียกตีลางลิ้นตีบางใบ อีกเจ้าหนึ่งนะที่ว่าทำแบบเนี้ย คือแข่งกันทำเลยไม่มีการแบบไม่หมกเม็ดกันเลยนะท่านผู้ชมดูนะ ฝ้าเพดานก็นี่นั่นดู สีที่ใช้ก็โอ้โหเดี๋ยวเราไปถามช่างนิดหนึ่งว่าสีอะไรทำไมมันสวยมากเลย ปกติก็ใช้สีน้ำตาลใช่ไหมช่างสีอะไรเนี่ย
ที่เล็ก
สีอะไรนะ
ที่มันต้าน่ะ
สีมัตตาด
ที่ทะเลที่ทะเล
โอ้โหสุดยอดเลยวันก่อนผมถ่ายไปหลังนึงด้วยทรงโมเดิร์น ของพี่ สำรวยอะลงคลิปไม่ถึง15 วันโหมีคนเอาเลย นะ สีมัตตาดสีอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปถามอีกทีครับผมไม่เคยเห็นนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูเสียดายคือไม้มันเกะกะเนาะแต่ฝีมือทรงโมเดิร์นของพี่สำรวยเนี่ยโอ้โหดู นี่เห็นประตูแต่ไกลเลยอะประตูด้านหลังห้องอะ เป็นประตูแบบเขาเรียกประตูแบบนี้เขาเรียกประตูแบบ บางใบแนวนอน ปิดครอบด้านนอก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรอบตัวบ้านนะ คือสีน่ะไม่มีใครทำสีแบบนี้นะ เนี่ยเพิ่งเห็นเจ้านี้ ทำอยู่คนเดียว ฝั่งนี้แบบ โอ้โหเนี่ยมันไม่รู้จะว่าไงอะดูฝีมือการทำอะ ดูการทำดูไปล่างผมอยู่มุมฝั่งนี้ดูไปข้างหลัง โอ้อะขึ้นข้างบนดีกว่า บันได3ขั้นบันไดใช้หมาใช้ไม้อย่างหนาเลย ไม้หนาขึ้นมาถึงนี่เลยเจอระเบียงเลย บ้านหลังนี้บอกก่อนนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ด้านหน้า7 เมตรลึกข้างหลัง6 เมตรด้านหน้าบ้านนะครับแต่ว่าก็ขึ้นข้างบ้านนะนั่น เห็นไหมฮะ ไม้เนี่ย ตรงนี้นะฮะตรงระเบียงเนี่ย3 เมตรคูณ3 เมตร 50แบ่งกับห้องนะ ห้องฝั่งนู้นก็คือ3 เมตร 50คูณ3 เมตร 50แบ่งกับห้องคนละครึ่งกัน ปกติ นะฮะ ผมต้องแสดงเสียงเพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่ ปกติ ทรงโมเดิร์นด้านหน้านะจะเป็นห้องระเบียงหมดเลยเจ้าอื่นนะแต่เจ้านี้ออกแค่3 เมตร 50คูณ3 เมตรโอ้โหระเบียงใหญ่นะท่านผู้ชมดูนะผมจะพยายามซูมนะ นี่เล่นนานๆหน่อยของสวยเล่นนานๆหน่อยดูไม้ลอยไม้ก่อน นะ นี่ ดู พนักพิงนั่งเล่นอยู่ฝั่งโน้นด้านหน้าบ้าน แล้วก็ห้องอยู่ถัดไปจาก ระเบียงเป็นประตูปิดเปิด โดยเฉพาะประตูเนี่ย ไม่มีกระจกประตูห้องนอนเนี่ยไม่มีกระจก ปิดมิดชิดเลยเป็นลูกบิด อ้าวขอให้ดูภาพ ฝาห้องก่อน เอาเพื่อนๆดูนะ อ้าวผมให้ดูฝาห้องก่อนโอ้โหนี่คือฝีมือจริงๆฝีมือล้วนๆฝีมือเห็นๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมตาสีโอ้โหสุดยอดสีเลย ปกติที่จะขีดแนวเลยนะ นี่เอาดูมุมบางมุมอาจจะไม่ชัดเจนเพราะกล้องนะ แสงสว่างมันสะท้อน ฝ้าเพดาน ทั้งชายคายื่นออกชายคาบ้านแล้วก็ เชิงชายออกไปข้างนอกอ่ะคือเสมอกันเลยตีข้าวลังลิ้นหมดเลย เนี่ย หยดน้ำมีหยดน้ำเล่นลูกเล่นอ้าวขอให้ดู โอเคครับเดี๋ยวมาขอดูห้องนี้หน่อยพอดีช่างทาสีอยู่พอดีดูลายพื้นก่อนลายพื้นไม้ก่อนลวดลายสวยงามไหมครับท่านผู้ชม เนี่ยฝีมือของสำรวยเนี่ยไม่ธรรมดาจริงฮะแล้วคนไหนช้านะจักช้านะขอบอกดูพื้นก่อน นี่ผมไม่รู้จะพูดไงใช่ไม้ซี่เล็กประมาณหน้า6ก็จริง หน้า6นะพื้นอะแต่โอ้โหลายไม้ในแต่ละแผ่นสุดยอดเลยท่านผู้ชม3 เมตรคูณ3 เมตร 50นี่คือห้องฮะมาดูมุมหน้าต่างบ้างอันนี้เล่นกระจกคุณติดผ้าม่านเลยนี่ ติดผ้าม่านเลยเสร็จแล้วกระจกที่เขาเรียกเล่นเขาเรียกประตูแบบนี้หน้าต่างแบบนี้ก็เรียกหน้าต่างวีโก้นะดันไปข้างนอกไม่ใช่ตัวเกี่ยวถ้าไอตัวเกี่ยวนั่นคือสมัยโบราณเขาเลิกใช้กันแล้ว ใช่ป่ะ นี่พูดกันตรงๆเลยครับมีการวิจารณ์ตรงๆเลยครับไม่มีการหมกเม็ดเลย แล้วถ้าใครไม่โทรนะคุณจะเสียใจเลยเพราะว่าถ้าสั่งทำออเดอร์กว่าจะเสร็จโอ้โห ใช้เวลาเป็นเดือนเอาไปเลยหลังนี้กำลังทาสีเนี่ยช่างยืนทาสีอยู่ไหม นะช่างกำลังเล่นสีอยู่ โอเคกำลังทาสีก็ถือว่าเก็บงานหมดแล้วนิดๆหน่อยๆ 95 97% แล้วอีกนิดเดียวฮะ อีกวันสองวันก็คือน่าจะเรียบร้อย นี่คือห้องนอน3เมตรคูณ3เมตร50โอเคครับผมออกมาจากห้องนอนมาตรงห้องรับแขก เดี๋ยวเรามาดูสิว่าถ้าเราจะรับแขกเขาใช้ประตูแบบไหนนี่ตัวจับประตู ห้องรับแขกดูคลาสสิกแค่ไหนนี่ ผมคนบ้านๆอ่ะผมเห็นยังไงผมวิจารณ์อย่างนั้น กระจก เล่นสองช่องคล้ายๆกับบันไดลิงอ่ะนะสองช่อง มองเห็นข้างในมองไม่เห็นแต่ข้างในมองข้างนอกเห็น แล้วก็ไอ้ขอบประตูเขาเรียกว่าแนวฟักนะแนวนอนเลยครับสไตล์อะไรแบบนี้สุดยอดเลย ดูก่อนนะผมเข้าไปข้างในนะในห้องนะ นี่คือห้องรับแขก3เมตร50คูณ3เมตร คุณดูพื้นก่อน ไม้หน้าหกก็จริงแต่ลายไม้เนี่ยโอ้โห นี่แหละครับสำรวยของจริงเลยครับ เนี่ยใครโทรก่อนเดี๋ยวราคาเนี่ยคุยกันได้นะบอกให้หลังจากโควิด -19 เนี่ยคือเพิ่งเสร็จใหม่ๆบ้านหลังนี้ผมลงไปครั้งหนึ่งแล้วแต่วันนั้นมันไม่ยังไม่เรียบร้อยแต่ก็มีคนโทรมาบ้างปลาย ดูฝาบ้านนะฮะฝาบ้านตีร่องแบบนี้ก็เรียกว่าตีแบบบางใบแนวตั้งนะฮะถ้าข้างนอกก็เหมือนกันข้างนอกก็แนวตั้ง กระจกล้อมรอบนี่เห็นไหมรถเข้ามาจอดแล้วนะโอเคครับ มาดูฝ้าเพดานนะฮะฝ้าเพดานตีแบบบางใบเหมือนกันเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมแต่ว่าเล่นหัวมุมไว้กั้นมุมไว้เขาเรียกว่าแปดเหลี่ยมนะท่านผู้ชม ผมพยายามซูมนะที่เห็นขวาเป็นลายๆแบบนี้คือช่างก็ลงสีไปแล้วนะแล้วก็ขัดสีออกแล้วก็ลงใหม่ซ้ำพอเข้าใจนะท่านผู้ชม อย่าว่ากันนะเดี๋ยวก็ลงสีแบบไม่มีตำหนิเลยฮะ โอเคครับผมให้ดูการเข้าไม้กันแล้วกัน
พี่บอสโทรห้ากระจอยหน่อย
อ้าวสุดยอดแล้วฮะลองมาดูห้องนอนห้องที่สองเนี่ย เป็นประตูปิดเปิดเปิดไปข้างในประตูแบบฟักแนวนอนพูดผิดประตูแบบแนวนอนกับข้าวบางใบเจอช่างแล้วเคยช่างคนเดิมช่างคนเดิม เจอช่างคนเดิมช่างครับสวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้ เมื่อกี้ช่างบอกสีอะไรนะที่ลง
ซี่ทะเลข้างนอกอ่ะหรือเรียกว่าซี่มาตาดก็ได้
สีมัตตาดก็ได้สีสเล็กก็ได้แต่สีอะไรไม่ใช่สีน้ำตาลเนี่ย
มาตาด ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ซี่น้ำตาล
อ่อนๆหน่อยๆนะ
นอนนั่นแหละ
โอ้โหเนี่ยบ้านหลังนี้อ้าวดูห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่สองท่านผู้ชมปิดประตูนิดนึงขอชมหน่อย ครับผมนี่คือห้องนอนห้องที่สองตีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นแนวตั้งก็คือฝาบังใบอาจจะมีฝาลายๆก็คือช่างก็กำลังเก็บสีเนี่ยเก็บสีเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าสมัยขวาลายอีกผมก็เป็นห่วงเหลือเกิน นี่เสร็จเมื่อไหร่แล้วคุณจะรู้เลยว่าบ้านหลังนี้สุดยอดทรงโมเดิร์นความสูงจากพื้นถึงหลังคาฝ้าเพดานก็คือ2.50 เมตร ท่านผู้ชมคุณรีบโทรเลยนะพี่สำรวยแกกำลังปล่อยเพราะว่าโควิด -19 แกปล่อยทั้งนั้นแหละครับคุณต่อเท่าไหร่ต่อเลยอย่าต่อให้แกขาดทุนแล้วกันเนาะโอเคครับฝ้าเพดานตีแบบแนวนอนนะเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะหลังฝาที่มันลายก็คือบอกว่าก็แปะสีก็เดี๋ยวก็ขัดแล้วก็ลงใหม่นะก็ผมถ่าย 95% จะทำไงได้ครับท่านผู้ชมโอเคครับมาดูภาพรวมดีกว่าครับครับเป็นไงครับบ้านทรงโมเดิร์นของสำรวยค้าไม้ผมสรุปให้ฟังครับบ้านหลังนี้ยกสูง80 เซนนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยด้านหน้ากว้าง7 เมตรลึก6 เมตรแบ่งเป็นห้อง4ห้องขนาดเท่ากัน3 เมตรคูณ3 เมตร 50เป็นระเบียง3 เมตร 50คูณ3 เมตรนะเท่ากันหมดเลย2ห้องนอน1ห้องรับแขกนะครับเพื่อนๆสนใจก็อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ใกล้กับสี่แยกโคกโพเท่าห่างจากสุพรรณแค่5 กิโลครับแล้วโทรมา ราคาบ้านพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปวิดีโอครับ โอเคครับดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้านขอโทษนะให้ThaiTime Channel ด้วยแล้วผมจะออกแบบบ้านทั่วประเทศไทยไว้เป็นทางเลือกแก่ลูกค้าครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปวิดีโอจนจบสวัสดีครับ